ต่อไปด่านที่3นะครับ3ของเรื่องนี้แหละ <laughs> ทางมืดแสนลึก ตราบใดที่ยังมีแสงจันทร์คุ้มครอง อุ้ยเซเล่ร่างเดี่ยวแล้ว เซเล่อยู่คนเดียวแล้ววะ เซเล่ร่างแบ็ค RX บอกได้แค่ว่าสายเดี่ยว ขออภัยนะไก่แม่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ คือมันขันไม่ตรงเวลา ขันมั่วซั่ว ไปกันเถอะ เรากลับไปที่ประตูนั้นก่อนดีกว่า เมืองสว่าง เมืองสว่าง อะไรวะ กลับมาที่นี่อีกแล้ว เซเล่ก็งง เซเล่อะไร
戻ってこないわ。
ยังไม่กลับมา เด็กสาวเดินไปมาเป็นสิบ เดี๋ยว เด็กสาวเดินไปมาเป็นเวลานาน นี่ไม่ใช่มิติแห่งความจริง ทั้งขนาด รูปลักษณ์ รวมถึงวิวทิวทัศน์และการตกแต่ง สามารถเปลี่ยนแปลงไปตามความต้องการของเจ้าของ แต่เจ้าของของมันรักษาให้มันมีรูปร่างที่เหมือนกับการปรากฏตัวขึ้นในครั้งแรก ซึ่งก็หมายความว่าโลกใบเล็กๆแห่งนี้ไม่เคยมีการขยายตัวมาก่อน ด้วยเหตุนี้เด็กสาวจึงเดินกลับไปมาในห้องนี้ได้ด้วยความรวดเร็ว
ゼーレはまだ戻ってき
เฟเล่ยังไม่กลับมา หญิงสาวสรุปผลอย่างใจเย็น นี่ไม่ใช่เพราะเธอไม่สั่นคลอน แต่เป็นเพราะว่าเธอไม่อยากเชื่อในผลที่ได้
冗談じゃない。
พูดเป็นเล่น
ここは私たち
ที่นี่คือในใจของพวกเรา
ゼーレの心だ。
หรือพูดให้ถูกก็คือในใจของเฟเล่
心が映し出してる場所はまだ存在してる。
สิ่งที่สะท้อนอยู่ในใจยังคงปรากฏขึ้นแต่เจ้าของของมันกลับหายไป
その主がいないだ。
เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
彼女は
ทั้งๆที่เธอ
戻ってくる。
ควรจะกลับมาที่นี่ได้แล้ว เฟเล่หรือว่าพวกเรา
私たちは一体。ゼーレ？
เซเล เด็กสาวหันหลังกลับอย่างรวดเร็ว
私を探してるの？
เธอกำลังหาฉันอยู่เหรอ เอาวัด
あなたは
เธอเป็นใคร
誰？
<laughs> สีนาง
私はゼーレだよ。
ฉันก็คือเซเล่ไง เป็นอะไรไปอ่ะ เธอไม่รู้จักฉันแล้วเหรอ
私がわからないの？
どうしてこの部屋に入る
เธอเข้ามาในห้องนี้ได้ยังไงหรือว่าที่เซเล่หายไปนั่นเป็นเพราะว่าเธอ
なくなった。
เป็นเพราะเธอ
あなたの仕業。何を言ってるの、セーレ。
เธอกำลังพูดอะไรอยู่เฟเล่ฉัน ทันใดนั้นเคียวสีแดง เคียวสีดำสนิทที่สลักด้วยเลือดก็ปรากฏขึ้นในมือของหญิงสาวในชุดดำ และใบมีดโค้งก็จ่ออยู่ที่ลำคอของเธอ ลำคอของหญิงสาวในชุดขาวอย่างเงียบๆ
もう一度聞くけど。
ฉันถามเธออีกครั้ง เธอเป็นใครอ่ะ หญิงสาวในชุดสีขาวไม่ได้ตกใจกับการมีใบมีดมาจ่อที่คอของเธอ เธอมองเข้าไปในดวงตาของหญิงสาวในชุดสีดำอย่างจดจ่อ
セーレ、
เฟเล่เธอโกรธเหรอ
ってるの？ううん。
ไม่สิ ความโกรธเป็นแค่การซ่อนความรู้สึก
より強い感情を隠すために
ที่ลึกกว่านั้นก็เท่านั้น
怒ってるように見せてるんでしょ？
การหายตัวไปของเจ้าของห้องนี้
この部屋の元の主が消えたことが
มันทำให้เธอร้อนรนมากใช่ไหม
そんなに不安なの？
<laughs> ฮ่าฮ่า ฉันเข้าใจแล้ว
ウサギの仕業よ。
เธอเองก็น่าจะเป็น
他の人たちは
คน ของ
ここに入る術を。
แม่เคน่าล่ะสิ เพราะถ้าเป็นคนอื่นจะไม่สามารถเข้ามาในห้องนี้ได้
違うよ。
เปล่า ที่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ก็เพราะเจ้าของห้องเป็นคนอนุญาต
私がここにいるのは部屋の主の許可を得たからだ。
เอ๊ะ ยายนี่
本当に
อยากตายจริงๆงั้นเหรอ เฟเล่
許すわ。
จะอนุญาตให้เธอเข้ามาในห้องนี้ได้ยังไงกัน <laughs>
ううん。
ไม่ เจ้าของห้องนี้
部屋の主というのは
เจ้าของห้องที่ฉันพูดถึงนั้นหมายถึงเธอ
あなたのことだよ。何ですって？
อะไรนะ
まだわからない。
เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ที่นี่ไม่ใช่
空間の主は
ข้างในจิตใจของหล่อนแต่เป็นข้างในจิตใจของเธอ
彼女の心じゃなくて、あなた自身の心だよ。あなたが気づいたから
เธอสัมผัสได้ถึงฉัน
私はここに現れた。あなたが私に
ฉันถึงมาปรากฏขึ้นในที้นี้ไง
怒りを抱いたから、その手に武器が現れた。
ในที่นี้ได้ เธอรู้สึกโกรธฉัน ในมือของเธอถึงมีอาวุธปรากฏขึ้น เอ๊ะนะ กูงงๆเว้ย
まだわからないの？ここの空間の主は彼女の心じゃなくて、あなた自身の心だよ。
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่อะไร
バカなことを言わない。
หรือพูดอะไรไร้สาระ
ここは
ที่นี่คือที่ของ
私たちの。
ฉันกับเฟเล่ ที่ของพวกเรา
あなたたちじゃない。
ไม่ใช่ของพวกเธอแต่เป็นแค่ของเธอ
あなただけだよ。
อ๋อแสดงว่ามันแยกร่างออกมา
なるほど。
แบบนี้เองเธอกลัว
その結論を出すのが怖かった
ผลมันจะออกมาแบบนี้ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวปล่อยให้เป็นหน้าที่ที่
私が代わりに言ってあげる。
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ที่ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง <laughs> หุบปาก
あなたとセーレは
เธอกับเฟเล่ไม่ได้เป็นร่างเดียวกันมาตั้งนานแล้ว
もうとっくに表裏一体の関係じゃない。
บอกให้หุบปาก
あなたたちは
พวกเธอกลายเป็นสองร่างที่แยกจากกัน
独立した二つの個体。
นี่ไม่ต้องการเงื่อนไขที่เหมือนอยู่ในเฮลิคอนต้า
これは量子の海にいるという前提条件を必要としない。あなたはもう自由なの、
เธอเป็นอิสระแล้วเฟเล่
セーレ。
ฉันขออวยพรให้เธอมีความสุข
あなたに祝福をあげるね。
อ๋อ แยกออกจากกันแล้ว ตัวใครตัวมัน หุบปากเดี๋ยวนี้ สีดำที่เป็น ล้างรอย พายผ่านลงมา ราวกับต้องการตัดแยกมิตินี้ ร่างของหญิงสาวในชุดสีขาว หายไปราวกับถ่านไฟที่หายไปในกองเพลิง แต่ถึงอย่างนั้น เสียงของเธอก็ยังดังมาจากมุมที่ไม่มีใครรู้อยู่ดี
わかった。
ฉันเข้าใจแล้ว
あなたには
ว่าเธอต้องการเวลาปรับตัว
まだ慣れるための時間が必要なんだね。
เธอคิดว่า ฉันจะเชื่อเรื่องไร้สาระของเธอเหรอ คนตายก็อยู่เงียบไปเถอะ
ありがとう。
ขอบคุณมากนะ ฮะ
今の私はまだ死んでないけど、
ถึง ฉันจะยังไม่ตาย
人って呼んでもらえて光栄だよ。確かにこれは
แต่เป็น อะไรนะเกียรติอย่างยิ่ง
最高の称賛だね。
ที่ถูกเรียกว่าคนที่ นี้ถือเป็นคำชมสูงสุดเลยนะ ชิเธอกับ แม่เคน่านี่เป็น เอามากนะ นี่เป็นภาพลวงตาที่ใครสร้างขึ้นมาก็ได้ไม่รู้ ขึ้นมาก็ไม่รู้
でも、
แต่ว่าการเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ด้วยตาตัวเอง
会話よりもその目で見てもらった方が今の状況を理解できるかもしれない。目を開けて、
น่าจะง่ายกว่าการพูด งั้นก็ตื่นเถอะ
開放的な世界に戻って、
กลับไปเปิดโลก และใช้ร่างกายนี้ของเธอสัมผัสอิสระเถอะ
自由を誰があなたの言うことを聞く
ไร้สาระ รีบไปซะ ฉันมีเรื่องที่ต้องทำอยู่
ここでしなくちゃいけない大事な用事がある。
ไม่ เธอต้องตื่นขึ้นมาเพราะว่า
あなたは必ず目覚める。だって辺境はとても寒いから。
ชายแดน หนาวมาก เดี๋ยว
誰があなたに。あなたは必ず目覚める。だって。
ซีเรียนพูดช้า ฮะ เธอกำลังพูดอะไร
これは
นี่มัน
どこよ、ここは。
ที่ไหนกันเนี่ย
雪に覆われた。
หิมะปกคลุมไปทั่ว หมู่บ้านร้างเหรอ
さっきあの幻覚は
ภาพลวงตาเมื่อกี้บอกว่าที่นี่คือชายแดน แล้วมันคือชายแดนของที่ไหนกันแน่ ที่นี่เป็นโลกอะไรกันแน่ เป็นอีกฟากของประตูก่อนหน้านี้งั้นเหรอ เอาเป็นว่าต้องหาเฟเล่กับผมส้มให้เจอก่อน ลองไปดูข้างหน้าแล้วกัน เจ้าพวกปีศาจกลุ่มนี้เอาแต่ตาม ตอแยอยู่ได้ ตายให้หมด ตายซะให้หมด
あの怪物たちと戦った時の手応え。ここは本当に
ความรู้สึกที่สู้กับเจ้าพวกนี้ ที่นี่เป็นโลกที่อิสระจริงๆ
それだけじゃない。景色。
แถมสิ่งที่ได้เห็นได้ยินได้กลิ่น ประสาทสัมผัสเหล่านี้ให้ความรู้สึก ที่เหมือนจริงมาก
あの女の今の
พลังของยายนั่นในตอนนี้คงสร้างดินแดนแห่งความฝันที่สมจริง
夢を
และใหญ่ขนาดนี้
難しい。
ได้ยากสินะ แต่พลังของฉัน พลังสถิ สติกมาของเฟเล่สามารถใช้ได้ตามปกติในสถานการณ์ ที่
私が
ฉันหาเฟเล่ไม่เจอ
見つけられていなくて。あなたたちは
พวกเธอกลายเป็นสอง
独立した2つの個体。
ร่างที่แยกจากกัน
それは
นี่ไม่ต้องการเงื่อนไขที่เหมือนอยู่ในทะเลคอนต้า
領地の海にいるという前提条件を必要としない。
พักครึ่งแป๊บ พักครึ่งแป๊บ <laughs> เอาไม่มีซับ เอาซับเพิ่งจะขึ้น <laughs>
あなたはもう自由。
เธอเป็นอิสระแล้วเฟเล่ ฉันขออวยพรให้เธอมีความสุข
あなたに祝福をあげるね。
อิสระนะ หรือจะเป็นอย่างที่หล่อนพูดจริงๆ โอ้ย จะเกิดเรื่อง เพิดนี้ได้ยังไง ถึงฉันจะอยากแยกเป็นอิสระ แล้วไม่ต้องทนดูแลยายบื้ออ่อนแอนั้นแค่ไหน แยกจากฉัน หรอกใช่ไหม ชิ คิด ไร้สาระอยู่ อะไรอยู่ ตอนนี้หล่อนคงร้องไห้
仕方ない。
ช่วยไม่ได้แฮะ ฉันคงต้องรีบหาหล่อนให้เจอแล้ว อ่านไม่ทันไอ้เหี้ย มีซับอยู่นะครับ มีซับอยู่
ゼールのおもちゃになってくれる？
ลืมดูป่ะ โอเค โอ้ยแหลกเว้ยด่านนี้ แหลกมาก เครื่องกูรับไหวได้ยังไงเนี่ย คุณคนนั้น รอเดี๋ยว
誰が喋ってる？
ใครพูดอยู่น่ะ ฉันเอง อยู่ตรงนี้ วัด นกที่ไหนวะ โอ้ย มันรุ่นเลยวัยรุ่นเลย
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง
量子の海
มีสัตว์ประหลาดชนิดใหม่ในทะเลควอนต้า
新たな怪物を生み出した。
สัตว์ประหลาดแล้วเนี่ย เดี๋ยวสิ ฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาด อย่าทำร้ายฉันนะเลย
鏡を見てみ。
นายไปส่องกระจก
あなたより怪物らしい
ดูสิว่านายเหมือนสัตว์ประหลาด
いると思う。
ที่สุดแล้ว เชื่อฉันเถอะ ถึงฉันจะกลายเป็นแบบนี้ แต่ฉันก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อน มนุษย์
彼は嘘をついてなんかない。
เขาไม่ได้โกหก พวก
私たちはみんな。
เราเคยเป็นมนุษย์มาก่อน
あなたたちって。
พวกนายเป็นใครอ่ะ อย่าเพิ่งตกใจ พวกเราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะมีมนุษย์มาที่ชายแดน โลกร้างนี้ พวกเราเป็นชาวอาณาจักรทะเลทรายน้ำนม
砂鉄の
อาณาจักรทะเลทรายน้ำนม ใช่แล้ว คุณเคยได้ยินไหม คุณมาจากโลกภายนอกใช่ไหม ชาวอาณาจักรทะเลทรายน้ำนม โลกภายนอก
やっぱりここは世界の
ฉันอยู่ในจักรวาลฟองอากาศจริงๆสินะ
砂鉄の国の住
ชาวบ้านคนอื่นหน้าตาเหมือน
みんなあなたたちと同じ姿をして。
กับพวกนายหมดเลยเหรอ
ほとんどは
ส่วนใหญ่จะใช่ แต่มีบางคนที่สมบูรณ์กว่ามากกว่า
完全な人もいるわよ。完全。
สมบูรณ์ ถึงจะโปร่งใสเหมือนพวกเรา แต่ก็สามารถเห็นรูปร่างและเห็นใบหน้าได้ชัดเจน
それでも透明なの。
แต่ก็โปร่งใสเหมือนกัน ใช่
世界の泡
ยังไงที่นี่คืออาณาจักร
別にありえないことじゃない。
ฟองอากาศ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่
私を呼び止めた
พวกนายเรียกฉัน
何か用でもある？
ไว้มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ พวกเราอยากขอร้องให้คุณช่วยหน่อย
手を貸す。
ช่วย คือแบบนี้คุณที่มาจากโลกภายนอก พวกเราชาวอาณาจักรทะเลทรายน้ำนม ก็อย่างที่คุณเห็นว่าได้สูญเสียร่างกาย ได้สูญเสียร่างมนุษย์จนเหลือแค่ความโปร่งใส เพื่อให้ความโปร่งใสนี้คงอยู่ต่อไป เราเลยต้องอาบแสงจันทร์บ่อยๆ
月の光。
แสงจันทร์
そうよ。
ใช่ เหมือนเมืองโอ
一番大きなオアシス都市の上空に
เอชิ ที่ใหญ่ที่สุดของเมืองเรา
沈まない月がある。
มีดวงจันทร์นิรันดร์ที่ฉาย
光を
แสงนุ่มนวลและผ่อนคลายอยู่เสมอ
月の光の加護がある限り、
ตราบใดที่ยังมีแสงจันทร์
私たちは消えないし、
คุ้มครอง พวกเราก็จะไม่หายไปไหน
忘れられることもないの。
ไม่หายไปและไม่ถูกลืมเลือน
つまり、月の光を浴びないと
นายจะบอกว่า ตราบใดที่มีแสงจันทร์ส่องมา
その姿をキープできない。
พวกนายก็จะยังรักษาสภาพนี้ไว้ได้ใช่ไหม คุณเข้าใจได้เร็วดี แต่โชคร้ายที่แสงจันทร์ส่องไม่ถึงชายแดนอันไกลโพ้น
じゃあ、
แล้วทำไมพวกนายถึงมาที่นี่ล่ะ
どうしてこんな場所に来たの？
มันเป็นเพราะว่าที่นี่เป็นที่แรกที่มาบรรจบกัน อะไรวะ อะไรวะ <laughs> ไม่รู้อ่านไม่ออก ปาชยะ ผู้ยิ่งใหญ่จะมอบชีวิตใหม่แก่พวกเราตั้งแต่นี้ไป
はい。
หาอะแฮม คุณอย่าไปสนใจคำพูดพวกนี้เลย พวกเรามาที่นี่ก็เพราะอยากทำเรื่องบางอย่าง
何かの信仰かしら。
คงเป็นความเชื่อบางอย่าง
めんど
ของพวกเขาสินะ ชิ ยุ่งยากจริงๆ
そうだとしても、
ไหนๆก็เป็นแบบนี้แล้ว
私が力になれるとは思わない。
ฉันคงช่วยอะไรไม่ได้
さすがに月をここに移動させることなんて
คิดว่าฉัน ย้ายดวงจันทร์ได้หรือเปล่าหรือไง
できない。急ぎの用があるから、
ฉันยังมีธุระด่วนอยู่
失礼するわね。
ขอตัวก่อน <laughs> เซเล่โหดว่ะ
大丈夫。
ปรับสักหน่อย
実はこの近くに
ที่จริงแถวๆนี้มี
雪の岩と呼ばれる特殊な結晶がある。
ผลึกคริสตัลพิเศษอยู่
その結晶は
เราเรียกมันว่าหินจันทรา
白くほのかに輝いてるから、
ผลึกชนิดนี้ส่องแสงสีขาว
月の光と同じ効果を持ってる。
ซึ่งใช้ประโยชน์ได้เหมือนดวงจันทร์
どいて、
หลีกไปฉัน
探し物を手伝う暇なんてない。
ไม่มีแรงไปช่วยพวกนายหาของหรอก โอ้ ไม่เป็นไร พวกเราหาตำแหน่งของหินจันเจอแล้ว จันทราเจอแล้ว คุณแค่ช่วยรวบรวมแล้วเอาไปวางไว้จุดที่เหมาะสมก็พอ ถ้าเป็นไปได้ พวกเราก็อยากทำเอง แต่ก็อย่างที่คุณเห็น พวกเราไม่มีมือจะใช้ด้วยซ้ำ
あなたが手伝ってくれなかった
ถ้าคุณไม่ช่วยพวกเรา เราคงต้องรอให้
私たちは
ตัวเองหายไป
ここで消えるのを待つしかないわ。
อ่ะ ท่านปัทจะ ท่านปัทจยะ <laughs>
はいはい、
ก็ได้ก็ได้ ช่วยพวกนายก็ได้
手伝っただけ。後でどこかのおバカさん
เผ
文句を言われたくない。
ลอยายบื้อ บางคนจะ ได้ไม่บ่นฉันอีก เผื่อยายบื้อบางคนจะไม่บ่นฉันอีก จริงเหรอ
なんて優しい人なの。
คุณช่างเป็นคนดีจริงๆ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆ คุณผู้หญิง
ゼーレでいいわ。
เรียกฉันว่าไซเล่ก็พอ ได้คุณเฟเล่ หินจันทรา นอกจากจะส่องแสงแล้ว ยังดึงดูดพวกปีศาจด้วย โปรดระวังให้ดี
ここの怪物なんてどう
ปีศาจของที่นี่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก พวกนายระวังอย่าให้ถูกกินก็พอ
飲み込まれないゼーレさん、
คุณเฟเล่
あっちよ。
หินจันทราอยู่ตรงนั้น แบบนี้เอง
離れ。
เอาละ นายถอยไปก่อน แหลกยังไว เอฟเฟกต์ระดับ 4K โอ้ยเหี้ย กูเล่นตอนแรกว่าเห็นแหลกขนาดนี้นี่วะ กูตาย กูตาย ว้า โอ้ย ตีไม่เข้าเลยเว้ย
背が高いわ。ひざまずきなさい。
เร็วๆ จบไหม รับ โอ้ย เหี้ย สมกับที่เป็นคุณเฟเล่
あとはこの石をあなたたちの暮らしてる場所に置けばいい。
ต่อไปก็เอาเจ้าหินนี่ไปวาง ที่ที่พักของพวกนาย ใช่แล้ว เชิญทางนี้ โอ้ยแหลกแหลกแหลกเครื่องกูแหลก <laughs> วาง เด็กสาวค่อยๆนำผลึกคริสตัลสีขาวประหลาดวางกลับไปที่แกนท่อมกลางเสียงของชาวอาณาจักรทะเลน้ำนมที่โห่ร้องด้วยความยินดี ขอพักครึ่งก่อนนะพักครึ่งก่อนแป๊บนึง <laughs> เสียงอะไรเติมๆวะ โอเคครับน่าจะได้อีกสัก5 นาทีนะ ในตอนนี้เอง เอ๋ ความรู้สึกประหลาดที่ส่องผ่านมือ ทั้งอ่อนโยนและอบอุ่น ซึ่งมันไม่ใช่สัมผัสของผลึกคริสตัล นี่มันมือ เมื่อก้มมองดูก็ไม่มีอะไรนอกจากหิน จันทราที่อยู่ในมือแต่ความอบอุ่น ที่มือนั้นโปร่งใสและทำลาย กฎแห่งมิติ ได้วางบนหลังมือของหญิงสาวอย่าง แผ่วเบา ล้างถ้วยล้างชามแรงแรงอย่างวะ เซเล่ รุนแรงจริงรุนแรงจริง เธอโพงซื่อ อีกฝ่ายออกมาตามสัญชาตญาณ อันนี้กูอ่านมั่วดูเฮียอะไร <laughs> แต่เธอตระหนักรู้ว่าตัวเองเดาถูกว่ามือที่มองไม่เห็นนี้มาจาก ตัวตนของเธออีกคนหนึ่งที่หายไป เซเล่เธออยู่ไหน เธอตะโกนออกไปเสียงดังราวกับตกใจกับการมีอยู่ที่ไร้รูป สัมผัสและความอบอุ่นค่อยๆหายไปกับความ เหน็บหนาวในอากาศ เธอไม่รับรู้ถึงการมีอยู่ของมือคู่นั้นแล้ว นิ้วมือสั่น ไหวเล็กน้อย เหลือเพียงหินจันทราที่ เย็นยะเยื่อ ที่ เหยียบเย็นเท่านั้นเยียบเย็นเท่านั้นอ่านมั่ว <laughs> กูอ่านไม่ออกไอ้เหี้ย <coughs> จบไหมจบเถอะ โอเคโอเคขอบคุณขอบคุณ แดนมืดมน มนตรี โอเคครับคุณผู้ชมว่าด่านสุดท้ายเนี่ยคงต้องเป็น part หน้าแล้วนะเพราะว่าด่านนี้ยาวจริงๆนะครับ ยาวทุกด่านนะกูบอกแค่นี้แหละ <laughs> ด่านสุดท้ายขอให้มายาวก็แล้วกัน part หน้านะ part หน้า <laughs> part นี้ไม่ได้จริงๆ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กด follow ไฟผมเลยนะครับ